ต้มซี่โครงหมูมะระผักกาดดองค่ะ
Clear River
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เคจะต้มซี่โครงหมูมะระผักกาดดองค่ะ ก็มีนะคะ มะระค่ะ ผักกาดดอง ซี่โครงหมู กระเทียมพริกไทยน้ำตาล แล้วก็เกลือ ต้น ขึ้นช่ายนะคะ ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ น้ำเลยนะคะ น้ำ1 ลิตรค่ะ ใส่ลงไป กระเทียม1หัว พริกไทย1ช้อน 1ช้อนกาแฟ เกลือ1ช้อนกาแฟ น้ำตาล1ช้อนกาแฟใส่ลงไปเลยค่ะ ซี่โครงหมูนะคะ หมักด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ อย่างเดียวล้วนๆเลย แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ซี่โครงหมูครึ่งกิโล มะระนะคะ มะระครึ่งโลค่ะ ฝานแล้วเอาเม็ดออก แช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อลดความขมค่ะ ผักกาดดองก็ครึ่งกิโลค่ะ ใส่ลงไปเลย ต้นขึ้นช่ายนะคะ1ต้น ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยว จนกว่า เนื้อหมูจะเปื่อย เดือดแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ ถ้าหมูเปื่อยก็โอเค ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มซี่โครงหมูมะระผักกาดดองค่ะ แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ เพิ่มความหอม เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย